สวัสดีครับทุกท่านผมจะมาอัปเดตนะครับบิตคอยจะลงยังไง <laughs> ไม่ว่ากันนะครับ แต่ถ้าเกิดบิตคอยขึ้นมันจะขึ้นร้อนแรงกว่านี้นะครับ ตัวที่ผมจะมาอัปเดตก็คือเหรียญ Baby Doge นะครับ Baby Doge โอ้โหนะครับพุ่งขึ้นมาเกิดอะไรขึ้นครับผม เดี๋ยวไปดูตัว เอส เอส ไอ ก่อนนะ เอส เอส ไอ ก็คือเดี๋ยวดูชิบะนิดนึงนะครับชิบะโอเคนะถ้าเทียบ time frame เรามาดู time frame แบบอ่าหนึ่งชั่วโมงอยู่แบบนี้นะครับ time frame เอ็ม สิบห้าอยู่แบบนี้นะครับผมแล้วก็ time frame สามนาทีจะอยู่แบบนี้นะครับ แต่เราจะมาดูตัวของ Baby Doge นะครับ Baby Doge นี่ไงครับผมมาแล้ว โอ้โหนะครับสุดยอดมากๆเลยครับผม สามพันสองร้อย ครับระวังแนวต้านไว้นะครับผมเรียบร้อยนะครับโซนแนวรับตรงนี้นะครับลุ้นกันต่อวันนี้หวังว่าจะมาที่ สามพันหกร้อย ได้นะครับผมก็ลุ้นกันต่อไปครับผมสำหรับตัว Baby Doge นะครับโอ้โหนะครับร้อนแรงมากๆเลยครับผมก็เดี๋ยวถ้าเกิดตลาด rebound กลับมาก็ทุกตัวก็โอเคนะครับแต่ตอนนี้ Baby Doge จะต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่มีราคาที่ขึ้นมาร้อนแรงแบบนี้นะครับคลิปนี้มาอัปเดตให้กับเพื่อนๆนะครับไม่ใช่ว่าจะให้คุณต้องต้องซื้อตัว Baby Doge นะครับแล้วก็คนไหนที่ลงทุนอยู่แล้วก็ยินดีกับทุกคนด้วยนะครับที่มัน rebound ขึ้นมาบ้างนะครับผมอนาคตอีกยาวไกลนะครับเพื่อนๆก็อดทนหน่อยนะคนไหนที่ดอยอยู่ก็เราต้องมีวิธีการบริหารพอร์ตนะครับผมไม่ว่าจะเป็นซื้อเพิ่มหรือ ติดดอยหนักมากจะแค่ขายทิ้งหรือว่าไปหาพื้นฐานมาอะไรที่มันดีให้มารู้สึกดีกับจิตใจเราแล้วก็เป็นสิ่งที่จะ สวดจับจับต้องได้เช่นว่าเออมันจะเกิดอะไรในอนาคตข้างหน้าจะเผาเหรียญ อะไรแบบนี้นะครับมันจะทำให้เรารู้สึกถือเหรียญได้นานมากขึ้นนะครับผมจากเมื่อก่อนเราซื้อเพราะตามกระแสแต่ตอนนี้กระแสของจริงถ้าเกิดว่ามันอยู่ได้เป็นของจริงนะจากก่อนกระแสถ้าเกิดว่ามันดีจริงมันอยู่ได้นานนะครับผมแต่ถ้าเกิดกระแสไม่ดีจริงอ่ะสุดท้ายมันก็ไม่กลับไปที่เดิมแล้วนะครับดังนั้นแล้วก่อนหน้านี้เรารุกกันว่าจะสูญหายหนึ่งตัวจะเข้า Binance ไอ้นั้นผมไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้างแต่เรามองข้ามผ่านสิ่งเหล่านี้ไปแล้วนะครับก็อยากเป็นกำลังใจกับทุกคนครับยังไงก็คิดว่ามันจะสามารถไปต่อได้นะครับผมขอให้ทุกคนโชคดีครับคลิปนี้มาอัปเดตสั้นๆนะครับผมสำหรับตัว Baby Doge เท่านั้นเท่านั้นนะครับผมนะครับเรียบร้อยนะครับผมฝากอีกนิดนึงครับเพื่อนๆคนไหนที่เทรด future อยู่นะครับก็เหมือนกับเรามีเงินใน spot นะครับถ้าเกิดเทรด future เนี่ยเราเปิดหลอตน้อยๆนะครับผมคิดว่ามีโอกาสที่จะ เติบโตได้ดีกว่าเปิด spot spot นะครับผมแต่เพียงแค่ว่าเราต้องหาบริหาร money management หรือบริหาร margin ให้มันดีๆนะครับนั่นหมายความว่า สมมติว่ามีหนึ่งร้อยลงทุนสิบบาทแต่มีอีกเก้าสิบที่จะ พอร์ตไม่แตกนะครับพูดง่ายๆดีกว่าแต่ไม่ใช่ประเภทมีหนึ่งร้อยแล้วก็ใส่ไปแปดสิบย้อนนิดนึงยี่สิบก็คือล้างพอร์ตนะครับนี่คือหลักการและ mindset นะครับต้องรู้ครับรู้แนวรับแนวต้านว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับแนวโน้มเป็นยังไงอยู่ตูดหรือเปล่าแพ้แค่เวลาหรือเปล่านะครับเรียบร้อยครับไปแล้วครับผมสำหรับ Baby Doge ครับเรียบร้อยครับโอ้โหนะครับไปแล้วครับผมสามหนึ่งจะเป็นสามสองได้หรือไม่นะครับจะเป็นสามสองเรียบร้อยครับผมสามหนึ่งเจ็ดครับผมเรียบร้อยครับโอ้โหนะครับคลิปนี้อัปเดตกับเพื่อนๆสั้นๆนะครับผมนะสามหนึ่งห้าแล้วครับผมสามหนึ่ง ห้าศูนย์สามหนึ่งเจ็ดศูนย์ แล้วนะครับผมลุ้นกันต่อไปครับเรียบร้อยครับผมโอ้โหนะครับวันนี้นะครับจะไปตรงนี้ได้หรือเปล่านะครับผม สามพันหกร้อย แล้วก็ด่านต่อไปก็จะเป็น สี่พันสามร้อย นะครับผมนะครับก็ลุ้นกันต่อไปครับผมคลิปนี้ไปก่อนแล้วครับ